สวัสดีครับน้าๆ สวัสดีตอนเช้า ตอนสายๆจักหน่อยนะครับ ของวันที่ 31 นะครับ เดือนตุลาคมนะครับ กำลังสิเข้าเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องเสี่ยเธนส์ฟาร์มนะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ สิมาเว้าถึงนะครับ น้าๆทุกคน คลิปนี้สิมาเว้าถึงการจัดการแปลงนะครับผม สำหรับน้าๆมือใหม่นะครับ ที่สนใจสิเฮ็ดแปลงฟักทองนะครับ ก็สิพาเลาะชมสวนไปนำ เว้าไปนำนะครับผม ก็ถ้าเป็นน้าๆนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดสวนอยู่แล้วนะครับ เพิ่นก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ การจัดการแปลงนะครับ มื้อนี้สิเว้าถึงการจัดการแปลง การเฮ็ดแปลงนะครับ ทีแรกนะครับ ว่าเฮาสิจัดการจั่งใดนะครับ สำหรับผู้ที่น้าๆผู้ที่เพิ่นเฮ็ดอยู่แล้ว เพิ่นก็สิเข้าใจดีนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงแปลงสามแบบนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ ก็คือแบบระบบสายน้ำหยดนะครับ แบบที่สองนะครับ ก็คือระบบสายน้ำพุ่งนะครับ แบบที่สามนะครับ ก็คือระบบคลองน้ำนะครับ ว่าสิมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันจั่งใดนะครับ ก็พาชมสวนฟักทองไปนำนะครับ น้าๆครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็คิดว่าสิเป็นประโยชน์นะครับ กับน้าๆนะครับ มือใหม่นะครับ ที่กำลังสิเฮ็ดสวนฟักทองแน่นอนนะครับผม อ่ะ มาเว้าถึงแบบที่หนึ่งนะครับ ระบบสายน้ำหยดนะครับ ระบบสายน้ำหยดนี่ มีข้อดีข้อเสียจั่งใดนะครับ สายน้ำหยดนี่ข้อดีก็คือประหยัดนะครับ นั่นนะทุกคน ข้อดีก็คือประหยัด ข้อเสียก็คือ ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้ง ถ้าเป็นช่วงฟักทองติดหมากนะครับ แล้วนะ ฟักทองต้องการน้ำหลายนะครับ ระบบสายน้ำหยดนี่อาจจะบ่ตอบโจทย์ปานใดนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ เพราะฉะนั้นน้าๆมือใหม่ทุกท่านก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดนะครับ คิดสิเฮ็ดนะครับ ก็นึกถึงลักษณะแปลงของเฮาเองก่อนนะครับ ว่า เอ๊ะ แปลงเฮามีลักษณะจั่งใดนะครับ แล้วแบบสายน้ำหยดนี่ครับ ก็สิที่บ่ค่อยราบเรียบปานใดก็สามารถเฮ็ดได้นะครับผม ข้อต่อมานะครับก็คือระบบสายน้ำพุ่งนะครับ ระบบสายน้ำพุ่งนี่เป็นแปลงแบบที่ 2 ที่จะเว้าในมื้อนี้นะครับ สายน้ำพุ่งนี่ก็คือ ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือให้น้ำได้หลายนะครับ ข้อดีให้น้ำได้หลาย ตลอดทุกช่วงนะครับ บ่ว่าสิเป็นช่วงเริ่มปลูกหรือว่าช่วงติดหมากนะครับ ติดลูกที่ต้องการน้ำหลายๆนะครับ ก็สิให้น้ำได้เพียงพอนะครับ นาๆทุกคน ส่วนข้อเสียนะครับก็คือ ก็ต้องมีแหล่งน้ำที่เพียงพอนะครับ ต้องมีน้ำหลาย และก็ต้นทุนที่สูงขึ้นกว่าสายน้ำพุ่งนะครับ สูงขึ้น สูงกว่ากันขึ้นมาอีกนะครับผม แล้วก็ส่งน้ำบ่ค่อยได้ไกลนะครับ ส่งน้ำได้ประมาณสักประมาณ 50 เมตรนะครับ อย่างมากนะครับ ประมาณ 40-50 เมตรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็สิอยู่ประมาณ 30-40 เมตรกำลังดีนะครับ แตกต่างจากระบบสายน้ำหยดที่สามารถเดินได้ไกลนะครับ เดินไกลก็ได้เป็น 100 เมตรก็ได้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นระบบคลองนะครับ ระบบคลองน้ำนะครับ ถ้าระบบคลองน้ำนี่ ข้อดีนะครับ ก็คือรดน้ำได้ไวนะครับ รดน้ำได้หลายนะครับ ประหยัดเวลานะครับ ส่วนข้อเสียก็คือ ถ้าพื้นที่เฮาบ่ราบเรียบบ่เสมอกันนะครับ เฮาก็สิเฮ็ดได้ยากนะครับ มันเฮ็ดบ่ได้นะครับ ถ้าพื้นที่มีความลาด มีความเอียง บ่ราบนะครับ อันนี้ก็คือเฮ็ดระบบคลองบ่ได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีต้นทุนที่สูงขึ้นในการซื้ออุปกรณ์นะครับ บ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์รดน้ำอิหยังต่างๆ มีคลองแล้วก็ต้องมีแนวรดน้ำนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรือเป็นหยังต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นทุนที่สูงขึ้นมานะครับ ก็เหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่มีความราบเรียบนะครับ บ่เอียง ก็ประมาณนี้นะครับ รวมทั้งสามแบบนะครับ รวมทั้งสามแบบ แบบสายน้ำหยด แบบสายน้ำพุ่ง แบบระบบคลองนะครับ นาๆทุกคน ก็เปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ก็สำหรับนาๆมือใหม่ท่านใดนะครับ ที่สนใจที่อยากเฮ็ดนะครับ ก็ลองปรับเข้าใส่กับสภาพพื้นที่ของตัวเองนะครับ นึกถึงสภาพพื้นที่ของตัวเองว่ามีความราบเรียบดีบ่นะครับ หรือว่าอยู่นำตีนเขานะครับ ก็เลือกวิธีการที่เหมาะสมเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ นาๆทุกคน สวัสดีครับ